จะมีกันและกันเสมอไป จะมีกันและกันเสมอไปเสมอไป เอ้ย
ไงบ้างเอ้ย
เอ้ยยังไงบ้าง
ยังไงบ้างอ่ะ
พี่กี่อ่ะ
หายยัง
หายแล้ว
เฮ้ยสีน้ำเงินเลยอ่ะ
เออ
เด็กเลย
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยสมัยไม่ได้อยู่ในครัวอยู่ไหนวะ
ลูก
ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวก็ผู้ชายสีฟ้าผู้หญิงสีชมพูไง จริง
ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่เลยเดี๋ยวก็กลับมา
โอ้ยหนาว
ผอมลงปะเนี่ย
ไม่หรอก
เออหอมลง
พี่กี
ดูผอมๆลงยังไงไม่รู้อ่ะ
ไม่
พี่กี ปั๊มมาแล้ว
มันเป็นผลของยา
เร็ว มาแล้วอยู่ในห้อง
มันเหมือนแบบไม่ได้พักผ่อนด้วยแหละมันเลยแบบ
living room ถามหาพี่กีบ้างไหนเลย
ขึ้นมา
หายสนิทเลยอะ
หายแล้ว
เออเจ๋ง
เป็นไงที่ปั๊มนอนโรงพยาบาลสนุกวะ
ดูยังเนืองๆอยู่
ดี
สนุกวะ
หนุกอะมีอะไรให้คุยเยอะแยะ
คนเต็มโรงพยาบาลเลยปะ
จ้ะ
คนเต็มโรงพยาบาลเลยปะ
หนุกเหรอเราโรงพยาบาลหนุกเหรอ
ไม่เต็ม ก็เบื่อเหมือนกันนะเอ้ยก็ดีนะ เป็นไงบ้างเนี่ย
ร้องไห้เลย
เออคือร้องไห้ใหญ่เลย
พี่กี่เด็กลง
เฮ้ย
เป็นไงพี่
เด๋อดูเด๋อมากเลยอะดูเด๋อ
พี่กีเด็กลงอ่ะ
ทำไม
มากเลยอะ
พี่กีตลกอ่ะบอก
เปลี่ยนนอยไป
โคตรเด๋อเลยอะ
เหงา
ว่าทำไมอะ
เขาเหงา
ว่า
สนุก
เหงา
แบบ
ดีอ่ะ
เหงาเหมือนกัน
อาบน้ำปะเนี่ย
ยังเนี่ยเดี๋ยวไปอ่ะ
หายหายหายสนิทเลย
หายสนิท
คือเป็นคนไม่มีความคิดเลยเนาะเรียน
เออแต่ว่าทำดีมากเลยขนาด
เอ้ย
แบบเลย
ไม่สบาย
เขียนก่อน
ที่ว่าไม่เป็นอ่ะก็เลยเรียนแบบก็ตกแต่งให้มันแตกต่างอะไร
ไอ้แท็บ
กินยาแล้วง่วงอ่ะแบบ
ขอหมด
กินข้าวยัง
เอาเลยพี่เอาเลย
ไม่อยากรับเยอะ
นี่คือพื้นที่
งอ
ง่วง
เอาออกไป
ง่วง
พี่กี ซี แซด โฟร์ คืออะไรอ่ะ
เขียนดิเขียน
อะไรคือ ซี แซด โฟร์
ช่วยคีย์บอร์ดไม่รู้
เล่นยังไงอ่ะ พวกเรานั้นพวกคีเดิมพลัง เธอ
แล้วเมื่อคืนไปเลยเหรอเมื่อคืนไปนอนเลยเหรอ ยังไงออกมาเฮ้ยไปแล้วเว้ยหายไปไหนวะ
ฮะ
คือเสร็จแล้วไปเลยเหรอ
ใช่
ตอนออกมาเราไม่ได้เห็นพยาบาลรอเต็มเลยอะ
ไม่แต่ที่บ้านไม่ตอนไหนคือประกาศเสร็จว่า
เดินแยกออกไปเลย ไม่ก็ออกก็เข้ามาพร้อมกันแหละ
อ๋อแล้วก็ไปเลยเหรอ
อืม
ก็เขารออยู่ข้างหน้าอย่างนั้นแบบเตียงเตียงอะไรเขาอยู่เต็มไปหมดเลย
เราเห็นพยาบาลรอเต็มเลยอะ
เอาแล้ว
ใช่
เพราะตอนแรกว่ากลับมายังไม่มีสติเลยอยู่
แต่เมื่อวานร้องดีมากอะออกมา
ซ้ำค่ะ
พี่ปั๊มร้องดีมาก
เออร้องดีมากอะ
เมื่อวานโชว์แย่สุดของรอน
อ่ะเหมือนเราเจอผีแล้วก็แบบ
เขาตลกอ่ะ
ปั๊มเป็นไงบ้าง
ล่ารอน
ดี หายแล้ว
ร้องดีๆนะวิ่งหน้า
ไหนจับมือหน่อย
เฮ้ย
ขอดูยาหน่อย
มันเลือกมันหมุนได้ด้วยเหรอไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โห
ยาเต็มไปหมดเลยโอ้ย
ยายละ
ยาหรือขนมเนี่ย
แล้วกินอีกแล้วมันจะใจสั่นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่แล้ว
ไม่กินแล้วสิ สีเม็ดสีเม็ด
ใช่
อ๋อเคยกิน
กินผิดป่ะหรือว่าเขาบอกเขา
ไม่ไม่มันเป็นยาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมันเมื่อกี้เคยกิน อ่า
ไม่เรียนไม่เอาหรอก
ใครเฝ้าใครเฝ้า
พี่เน่งกับพี่เอิร์ธ
เขาคิดถึงเขาคิดถึง
ใช่ไหม มามามา มาตอนนี้เขาร้ายไปฮะ เดี๋ยวไปละอาบน้ำ
แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
แม่แม่
แม่ เหมือนแป๊บแม้แบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย
และฉันจะสู้ต่อไม่มีวันท้อใจ
พี่ว่าท่อนท่อนสุดท้ายอ่ะที่แบบ
เธอ
จองได้ยังที่เรากลับมาร้องอีกรอบอ่ะ ท่อนสุดท้าย
จากรัก
จำเนื้อ
เลยอ่ะ
นั้นมันเป็นปีก่อน
ไม่ได้เลยอ่ะ
เออแล้วพอมาเข้าคุกอันเนี้ย พอรอบที่สองมันน่าจะใส่
เธอ และฉันขึ้นยังไงนะลอง
ใส่ ad-lib ไปเพราะไม่งั้นมันจะเหมือนเดิม
เธอฉัน มีรักในความฝันนั้นยิ่งใหญ
เธอฉัน มี่รักในความ
แต่ท่อนที่สองอ่ะลืมเขียน
ฝันนั้นยิ่งใหญ
ฝันนั้นยิ่งใหญ่
่ โอ
อยากจะไป้ เธอยังเป็น
ให้ถึง
แต่พี่ร้องทุกครั้งเลยอ่ะ
ยัง
ยังจุดหมายด้วยกัน
จุดหมาย
ถ้าใครร้องเสียงตรงตรงนี้ได้นี่คือแบบ
เมื่อมีเธอเป็นแสงสว่าง
ให้เธอ
มารายแครี
ในตัวฉัน
และฉันจะสู้ต่อ
ครับ ครับ
สาววีคหน้า That's the only thing we got to do
That's the only thing that you gotta do ให้พี่กี่อะไร
แต่พี่กี่อะพี่กี่แรปนะ
อันนี้ก็ได้
หวาน
เอานี้ดีกว่าอันนี้ไม่ชิน
พี่กี่แรปนะเขียวหวาน
อ่ะลอง
เดี๋ยวดูเนื้อก่อน
เพราะว่าเราว่าเราว่าครูต้องให้ผู้ชายแรปเชื่อเราดิ คงไม่ผู้หญิงแรปอะเราว่า
ยังไง
เอ้ย
รู้สึกว่ามันเขียวเกินไปนะ
เก่าว่ะให้ผู้หญิงแรปอะให้อยู่นานแรปอะ
อยากเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นสักอย่างอะ
ขิมไงพี่
เห็นไหม
เอาขิมมาตีกันเนี่ยนี่
เอามาจูนเนี่ย
เออ
จูไม่เป็นอ่ะ
ผมจูนเป็นโนไง
เอามาตีมาตีกันเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะ
สิว
สิวหัวพี่ขี
ไงล่ะชอบล้อคนอื่นนี่นะ กำติดใจหรอ
ไม่ได้สิวหรอกแพ้เดี๋ยวก็หาย อันเนี้ยสิว
จิ๋วเหรอก็หา
เฮ้ยลองมาแบบประสาน
รู้
มันไม่ปูดอะ
ประเสริญอะไรบ้างเบิ้งเดียว
อืมหา
โอเคมือใครทุกคนแหละที่สกปรกตามหน้าเนี่ย
เออ
ตลกพี่กี่อ่ะ ตลกพี่กี่ตอนเนี้ย
ทำไม
หน้าตลกอ่ะ
พูดแบบว่า
เหมือนเด็กเลยอ่ะตรงเนี้ย ตลกอ่ะ
ไม่เด็ด
ยิ้ม
เด็ดปะล่ะ
ยังเหรอ
เด็ดอ่ะเหมือนเด็กเลย
เออ
เธอ
ต้องจำเนื้อให้ได้ก่อนนะ
จะไป ให้ถึง จุดหมาย ด้วยกัน
เธอมันแสงสว่างในตัวฉัน และฉันจะสู้ต่อไม่มีวันท้อใจ
ถ้าเกิดว่าตรงรวมตรงเนี้ย เพราะมันร้องรวมกันใช่ป่ะ ถ้าเป็นแบบ เพราะเสียงผู้ชายหนักแน่นไว้ผู้ชายร้องนำแล้วผู้หญิงร้องประสานจะเพราะไหม แล้วค่อยมาแยกกันตรง
ที่ฝันได้ทางเนี่ย
เออตั้งแต่ตรงเนี้ยแม่พรุ่งนี้ไม่พบเจอตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย
ที่ประสานดิ
แล้วประสานเราก็ค่อยมาแยกกันตรงเนี้ยแล้วก็มาประสานอีกทีกันตรงเนี้ยจะมีกันและกันเสมอไป โอ้ย ถามยายใหญ่
เฮ้ยเรานั่งกันตรงนี้แล้วมันจะมีคนถ่ายที่อื่นปะ
ก็อาจจะแบบกล้องมาเฉพาะมุมนี้มุมนั้นไม่มีมั้ง
มุมนั้นไง
ฮะ
ครับ นี่
ไกล
ชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะพี่
ไม่รู้เลย
หอยเสียบ
เราจะเป็นอะไรดีอ่ะ
วันนั้นอย่างพี่ขิงบอกมีชื่อเพลงแล้วเลยไม่ใช่เหรอถ้าวันนั้นพี่ขิงออกมาพูดพูดพูดแล้วว่าเออชื่อเพลงชื่อนี้นะ
นั้นมั่ว
ไป เราไม่กันและกันเนี่ยซีซั่นโฟคืออะไรจะได้กดให้มันเหมือนกันห้องของพี่มันจะเปลี่ยนไป
พี่ไม่รู้ไง
ของพวกเรานั้นเอ้ยหากเรามีกันและกันฉันจะไม่ไหวหวั่นไม่ว่าจะเจออะไร
เปลี่ยนเออนี้
ชีวิตเราต้องฝ่า
เปลี่ยนโน้ตตัวต่ำเป็นตัว B แต่ว่าตัว
ตัว B boy อ่าถูก
เหมือนเดิม
เมื่อคืนฝันก็ตลกเลย
อะไรวะ
ฝันว่าฝันว่าฝันว่าแบบฝันว่าไปร้านอาหารเจ๊งอ ร้านอาหารเจ๊งอเป็นอย่างเงี้ยสูงอย่างเงี้ยค่ะแล้วขึ้นไปลื่นจากเสาข้างบนเพดานเสาหลังคาเจ๊งอลงมาแล้วเลือดก็ออก ฝันอะไรปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่พื้นฐานคนเนี่ยนั้นว่าฝันตลกอ่ะ ก็ลงมาแล้วก็ไปขโมยรถอย่างเงี้ยไปขโมยรถคนอื่นแล้วก็ขับรถ
บอกเลยลิ้นเป็ดเยอะ
โคตรตลก ฝันเลยตลกมาก
ใส่เยอะแยะ
เขาให้ใส่อ่ะ
เขาให้มาว่าจะใส่ ไหนก็ได้เขาบอกให้ใส่
ไม่เสื้อหนาวไงเขาให้มาใส่มาแล้วแต่สองตัวเนี้ยคือเขาบังคับให้ใส่วันนี้ แต่มันปูดอ่ะ
หมายถึงว่าทำไมต้องใส่เสื้อหนาว
ก็มันอากาศเย็นอ่ะ ไม่อยากใส่ของข้างในอ่ะ